บริษัทโชติธนบดีทรานสปอร์ต จำกัด โดยคุณแม่ณัฐรดา ทองเหม และครอบครัว ถวายปัจจัยสร้างศาลาโชติธนบดีให้กับวัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 เวลา 17 นาฬิกา ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีฉลองศาลาการประเรียนหลังใหม่ โชติธนบดี โดยมีคุณแม่ณัฐรดาทองเหม และครอบครัวทองเหม นำโดยพันตำรวจเอกวัชระเทพเสน ผู้กำกับสภ.บางปู ในนามบริษัทโชติธนบดีทรานสปอร์ต ที่ถวายปัจจัยสร้างศาลาการประเรียน โชติธนบดีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางจำนวน 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ พร้อมด้วยดร.วีสุดารุ่งเรือง นายกอบต.บางพลีใหญ่ พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์ อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลี สภ.บางปู เจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ ไวยาวัจกร คณะกรรมการวัด ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวอำเภอบางพลี ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ พระสงฆ์ให้ศีล กรวดน้ำรับพร เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางประพรมน้ำพระพุทธมนต์ พร้อมมอบเงินขวัญถุงให้กับผู้ที่มาร่วมงานทุกคนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ